ปิ๊งปิ๊งสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครูมวลชวนรีวิวนะครับกลับมาแล้วนะครับผมนี่ครับเพื่อนๆครับผมสำหรับวันนี้นะครับผม hiya Toys นะครับผม Predator AVP นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นตัวที่เรียกว่า Chopper เจ้า Chopper นะครับผม ก็บอกเลยนะครับเพื่อนๆว่ามันเรียกพวกมาจริงๆนะครับสำหรับเจ้าเซลติกนะครับเรียกมาแล้วนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับคือ Chopper นี่ครับเพื่อนๆครับ packaging สวยงามไปเลยทีเดียวเชียวโอ้ยหล่อจริงเลยนะครับผมแพ็กเกจหล่อมากนะฮะนี่ครับเพื่อนๆครับผมชอปเปอร์ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่สวยมากนะเพื่อนๆนะแต่ในหนังเนี่ยออกมาแล้วแบบเคืองมากนะครับออกมาแป๊บเดียวตายซะงั้นนะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับว่าด้านในจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับ
แกะตอนไหนอะ ขออนุญาตนะเพื่อนนะ อ่ะออกมาแล้วชอปเปอร์ ซื้อชิบขออนุญาตเก็บกล่องนะครับ
เฮ้ย ปิ๊งปิ๊งนี่ครับเพื่อนๆครับ สำหรับเจ้าชอปเปอร์นะฮะก็จะมีของเท่าๆกับเจ้า เซลติกเลยนะครับแต่แค่ว่าเขาจะมีส่วนที่เป็นดาบตรง ข้อมือนะครับแถมมาให้เพิ่มอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับว่าด้านในจะเป็นยังไงนะครับ
แกะเลย อุตส่าห์ นี่ครับเพื่อนๆครับผม
ออกมาแล้วนี่พัมพัมพัมมองเห็นปะเนี่ยนะครับผมนี่ครับเพื่อนๆครับโอ้โหสวยงามอุ้ยนะครับนี่ส่วนสำคัญเลยนะเนี่ยเจ้ากงจักรเนี่ยหลุดมาซะแล้วนะครับเนี่ยสวยงามเพื่อนๆนะครับผมออกมาเลยดีกว่านะครับจริงๆผมก็ตื่นเต้นนั่นแหละนะครับ เฮ้ยชืบ นี่ครับผมออกมาแล้วพ่อหนุ่มชอปเปอร์ โอ้โหเพื่อนๆจ๋า detail นะครับสวยสดงดงามอีกแล้วนะฮะนี่เห็นไหมมันจะมีตรงเนี้ยที่ ต่างจากของเซลติกคือจะมีตรงส่วนที่เป็น ไอ้เจ้ามีดยาวๆอันใหญ่ๆตรง ข้อศอกตรงข้อแขนเนี่ยโผล่เข้ามาแต่ก็ไม่มีปืนเหมือนกับเจ้าเซลติกนะครับ เป็นช่วงที่เพิ่งลงมานะครับยังไม่ได้ปืนนะครับ อ่ะเอาตัววางไว้ก่อนฟึบก็จะมีกงจักรเนาะเล็กมาก เล็กจิ๋วมากเห็นป่ะเนี่ย เห็นไหมเนี่ยจะเห็นอยู่เนาะนะครับเนี่ยกงจักรนะครับแล้วก็นี่ครับส่วนที่เท่มากสำหรับเจ้าชอปเปอร์นะฮะนี่เลยเพื่อนๆคือเขาจะมีกระโหลกเนี่ยนะครับกระโหลกมนุษย์เนี่ยเสียบไว้ตรงด้านหลังด้วย นะครับซึ่งเป็นอะไรที่แบบ โคตรเท่และเท่มากนะครับและ detail รายละเอียดของกระโหลกแล้วก็ไม้ที่เสียบเนี่ยเพื่อนๆมันละเอียดมากเลยนะ เนี่ย ละเอียดจัดๆเลยนะครับผมโอ้โหสุดยอดนะครับสำหรับ detail งานตัวนี้นะฮะ แล้วก็มีมือมาครับมาให้อีก2ข้างนะครับแล้วก็ฐานเหมือนเดิม โอเคเดี๋ยวคุณมนขออนุญาตนะครับเอาเจ้าน้องเนี่ยนะครับไปเช็ดกับน้ำยาฟุ้งฟิ้งสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะกลับมาอวดเพื่อนๆว่ามันสวยขนาดไหนนะครับผมอุ้ยสวยจังเลยไปเลยทุบชุบ ชุบ ชุบ ปิ๊งปิ๊ง เป็นยังไงครับเพื่อนๆโอ้โหมันหล่อจริงๆพวกคุณเอ้ย นะครับผม นี่เลยครับเพื่อนๆครับเจ้าหนุ่มชอปเปอร์นะครับผมนะครับมันมาพร้อมเหมือนกับเป็น หอกนะครับหอกไม้ที่เสียบหัวกะโหลกมนุษย์ไว้อยู่เห็นไหมครับโอ้โห detail รายละเอียดบ้าบอคอระฆังข้างฝาจริงๆนะเพื่อนๆนะ โอ้โหมันสวยจริงๆตัวนี้เพื่อนๆนี่อีกอันนึงก็ใส่ไว้ด้านหลังได้เลยนะครับนี่เสียบไว้ รอเลยนะครับผมรอเลยเนี่ยอาวุธเนี่ยครบมือมากนะตัวนี้นะแต่ว่ามันไม่มีหอกเฮ้ยตัวนี้มีมีดตรงเนี้ยมันมีมีดทุกตัวนะเพื่อนๆนะนี่มันจะมีมีดตรงนี้ด้วยตรงนี้มันสามารถถอดได้ด้วยนะแต่ผมยังไม่อยากถอดผมกลัวมันจะงอ เนี่ยผมชอบจังเลยไอ้ภาคเนี้ยที่มันจะชอบมีไอ้ กงจักรตรงเนี้ยไอ้กงจักรบริเวณตรงมือตรงนี้เนี่ยผมยังชอบเลยมันเท่มากนะครับมันใหญ่ นะครับผมโอ้โหชอปเปอร์นี่หล่อมากเพื่อนๆดีไซน์มันก็หล่อนะไอ้ชอปเปอร์เนี่ยมันก็เท่อยู่นะครับเนี่ยนะครับมันหล่อหน้ากงหน้ากากมันเท่เลยล่ะนะครับ detail รายละเอียดของงาน hiya Toy นะครับผม ดีมากนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆ detail รายละเอียดนะครับมันสุดยอดจริงๆนะครับสำหรับเจ้าชอปเปอร์ตัวนี้นะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับโอ้ยผมชอบ feel เขาจังเลยอะที่มันจะมีพวกหัวกะโหลกเสียบแล้วก็สะพายมาแล้วก็มีเหมือนกับเป็นหอกแบบนี้แล้วก็เสียบๆแบบนี้มันคล้ายๆกับ ออกแนวเป็นเหมือนกับแบบพ่อมดมูดูอะไรเงี้ยนะเฮ้ยมันเท่มากเลยนะตัวเนี้ยนะครับชอปเปอร์ มาพูดถึงเรื่อง detail รายละเอียดนะเพื่อนๆนะการลงสีนะครับสวยมากๆผมว่ามันสวยกว่าอีกหนึ่งยี่ห้ออีกนะแต่ก็น่าจะรู้กันนะครับ Predator ที่พี่ผลิตอีกหนึ่งยี่ห้อคืออะไรนะครับเนี่ยตัวเนี้ยมันสวยมากเพื่อนๆนะโดยเฉพาะตรงหน้านะครับมันทำออกมาได้เหมือนมาก feel อ่ะมันได้เลยนะครับ feel เนี่ยมันคือ Predator AVP เลยครับที่มันตัวอ้วนๆหมีๆนะครับมันจะทรงเหมือนกับเจ้าเซลติกนั่นแหละนะครับผมแต่แค่ว่า ไอ้เรื่องของการลงสีพวกเนี้ยพวกชุดเกราะพวกตามตัวเนี่ยมันละเอียดมากๆนะเพื่อนๆนะตัวมันเล็กกระจิ๋วหนึ่งนะครับแต่การลงสีนี่คือมันเดือดดาลมากๆนะฮะ แล้วการจัดท่าจัดทางเห็นไหม มันเท่อะเพื่อนๆพอมันโดนแสงโดนไฟไหมครับโอ้มันสวยจริงๆนะครับเพื่อนๆนะสุดยอดเลยนะครับสำหรับงานตัวนี้นะฮะโอ้โหผมชักเริ่มติดใจซะแล้วนะครับตัวที่2ตัวนี้ ใช้ได้เลยก็สำหรับงานรุ่นนี้นะครับสำหรับใครได้เป็นสาย Predator นะครับผมอยากได้งาน Predator แบบขนาดจิ๋วๆเล็กๆแต่ detail รายละเอียด บ้าบอคอโป่งเนี่ยผมเชียร์งานนี้เลยนะครับแต่ผมแนะนำให้เริ่มจากการเก็บของ AVP ก่อน นะครับตัวอื่นเนี่ยผมยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะผมรู้สึกว่างาน AVP อ่ะทำดีมากๆนะครับผมแนะนำนะสำหรับงาน AVP นะเพื่อนๆนะใครที่อยากเริ่มเก็บ Predator ของงานยี่ห้อนี้นะครับของงานรุ่นนี้ผมแนะนำให้เป็นAVP นะครับแล้วคุณจะเกิดความประทับใจกับมันผมรับประกันแน่นอนถ้าคุณเป็นคนที่ชอบ Predator เหมือนผมนะครับผมคือมันแค่ชอบมันก็ ยังน้อยไปสำหรับผมเลยเพื่อนๆคือผมออกแนวจะแบบ คลั่งไคล้ใน character อันนี้โดยเอามากๆเลยนะครับโดยเฉพาะหนังเรื่องนี้เนี่ยผมดูบ่อยมากด้วยนะครับเนี่ยเอามายืนคู่กับเซลติกนะเพื่อนๆนะ มันทรงพลังมากเลยเพื่อนๆเอามาเล่นคู่กันเนี่ยดูดิอู้ยตายแล้วนะครับผมยิ่งเอามายืนคู่กันแบบนี้นะ มันหล่อมากเพื่อนๆนะครับผมเอามายืนคู่ไดโอมผมด้วยนะโอ้โหสุดยอดนะฮะนี่ เห็นไหมยิ่งเอามายืนคู่กันแบบเนี้ย เดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตจัดแป๊บนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวจะล้มนะฮะมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เนี่ย ผมมันเท่มากเพื่อนๆนะครับพอเอามายืนคู่กันอะ feel มันได้มาก แล้วยิ่งมาเจอกับไฟมาเจอกับแสงนะอื้อหือนะครับผม100คะแนนเต็มผมให้เป็นล้านนะครับผมให้เป็นล้านเลย แต่ทีนี้เพื่อนๆสังเกตไหมว่า มันจะหายไปหนึ่งตัวหรือเปล่าเอาแล้วนะครับงานเข้าผมอีกแล้วนะครับผม พอมันมี2ตัวนี้มาแล้วเนี่ยนะครับอีกหนึ่งตัวก็คงต้องตามมานะครับผม ถ้าใครดูหนังก็คงจะรู้นะครับว่าหนึ่งตัวคือใครนะครับก็คือพระเอกของเรานะฮะ เดี๋ยวรอดูกันว่าจะตามมาหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้2ตัวนี้ผม happy มากๆนะครับสำหรับงานPredator ของ hiya toys นะครับผมไม่รู้ว่าเรียกแบบนี้ถูกหรือเปล่านะครับแต่แนะนำเพื่อนๆนะครับสำหรับงานรุ่นนี้นะครับแบบนี้จัดมาเลยครับ รายละเอียด detail เดือดจริงๆยิ่งเอาไปตั้งกับไดโอมันหล่อมากเพื่อนๆแนะนำเลยนะครับแต่ตัวค่อนข้างที่จะเล็กนิดนึง นะครับแต่สำหรับผมชอบสเกลแบบนี้สำหรับผมคือมันกำลังดี ผมไม่ชอบตัวใหญ่เพราะว่าผมจริงๆพวก Predator ของ Hot Toys ของ NECA เลยผมเล่นมาหมดแล้วนะครับผมโดยเฉพาะของ Hot Toys ผมเคยเล่นมาแล้วแต่รู้สึกว่ามันใหญ่ไปสำหรับผมพื้นที่เก็บน้อยเพื่อนๆผมขอเก็บในตัวเล็กๆสเกลแบบนี้ดีกว่า ก็ใหญ่เขาทำมาหลายๆตัวให้มากกว่านี้นะที่เป็นรุ่นของ AVP อ่ะนะครับผม แล้วก็รอดูกันว่า <laughs> ต่อไปนี้เนี่ยครับจะงอกอีกหรือเปล่านะครับตอนนี้มาแล้ว2นะครับผมและเล็งอีกหนึ่งตัวเอาไว้แล้วนะครับแล้วทีนี้ก็รอดูว่าจะมีมาเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับสำหรับซีรีส์ Predator ของงานรุ่นนี้นะครับผม บ้ามันหล่อจริงๆพ่อหนุ่มสุดยอดไปเลย อ่ะโอเคนะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้กับครูมวลชวนรีวิวด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าครั้งหน้านะครับครูมวลจะมีอะไรมาอวดเพื่อนๆกันอีกนะครับผมโอเคครับเดี๋ยววันนี้ครูมวลกับเจ้าชอปเปอร์ไปละเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย